เมนูสร้างอาชีพกระเพาะปลาหม้อใหญ่ๆ หม้อนี้อาม่ารับออเดอร์ในหมู่บ้านค่ะ มาทำกันเลยค่ะ ทุบขิงพอแตกใส่ลงไปตามด้วยกระเพาะปลาค่ะ นำไปต้มจนกระเพาะปลานิ่ม เราต้มเพื่อเอาน้ำมันออกจากตัวกระเพาะปลา กระเพาะปลาเขาจะทอดมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้มแล้วก็นำไปล้างเพื่อเอาความมันต่างๆออกไปค่ะอาม่าจะล้างด้วยน้ำเปล่าถึงสี่รอบเลยค่ะ ช่วยล้างความมันออกไปได้เยอะเลยค่ะ จากนั้นนำเลือดที่เราหั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ ลงไปลวกค่ะ ใส่เกลือลงไปด้วย ลวกเพื่อให้เลือดไม่เหม็นคาวนะคะ เป็นการฆ่าเชื้อโรคไปในตัวด้วยค่ะ ทำให้อาหารของเราไม่เสียง่ายค่ะ ลวกเสร็จก็ล้างน้ำเปล่าพักไว้ค่ะ นำหน่อไม้ไปต้มต่อค่ะ หน่อไม้ก็จะมีสีสวยน่าทานด้วยค่ะ จากนั้นตั้งกระทะนำเห็ดหอมที่แช่น้ำไว้แล้ว หั่นเป็นชิ้นๆลงไปผัดให้หอม เติมซีอิ๊วขาวน้ำตาล แล้วน้ำที่เราแช่เห็ดหอมใส่ลงไปค่ะ ผัดจนน้ำแห้งเห็ดหอมนิ่มดีแล้วก็ตักพักไว้ค่ะ นำโครงไก่อกไก่ปีกบนลงไปต้ม ใส่ใบเตย รากผักชี เกลือ เราจะต้มทิ้งไว้จนไก่สุก นำอกไก่ปีกไก่ออกมานอกน้ำเปล่าไว้ค่ะ นำหน่อไม้และเลือดที่เราต้มน้ำทิ้งไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปในน้ำซุป ต้มต่อไปจนเดือด มาปรุงรสกันค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บ ซุปก้อน พริกไทย น้ำมันหอย ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว และซีอิ๊วดำหวานค่ะ ซีอิ๊วดำหวานเราจะใส่เพื่อแต่งให้สีสวยน่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเรานำเห็ดหอมที่เราผัดไว้แล้วใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยกระเพาะปลาที่เราหั่นไว้แล้ว ต้มต่อไปค่ะ ต้มจนกว่ากระเพาะปลาของเราจะสุกนิ่มดีแล้วนะคะ จากนั้นนำแป้งมันที่ผสมน้ำไว้แล้ว ค่อยๆเทใส่ลงไปค่ะ จะได้กระเพาะปลาที่มีความข้นนะคะ แต่จะไม่ใส่เยอะจนเกินไปค่ะ ให้ได้ความข้นระดับประมาณนี้ค่ะ หม้อใหญ่อลังการน่าทานสุดๆไปเลยค่ะ จากนั้นก็ตักใส่ถ้วย ใส่ปีกบนไก่ฉีกไข่นกกระทาโรยหน้าด้วยผักชี จัดเซตใส่เส้นหมี่ พริกน้ำส้ม พริกป่น น้ำตาล พร้อมจัดส่งแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์พิมพ์คำว่าขอบคุณมาก็พอแล้วค่ะ